ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่น่าจับตามองค่ะ ที่ล่าสุดบริษัทบลูแซมพิคเจอร์จำกัด ถือฤกษ์ดีจัดพิธีบวงสรวงภาพยนตร์รักโรแมนติก Why We Love อำนวยการสร้างโดยณัฐนาวรรณ เพ็ญชาญวัฒนกิจ กำกับภาพยนตร์โดยสำรวยรักชาติ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดและโปรโมชั่นโดยดร.วโรดม ศิริสุข โปรดิวเซอร์โดยเกียรติศักดิ์ศรีราชนวลสูงค่ะ ซึ่งเป็นการพบกันครั้งแรกของพระนางเคมีใหม่หนุ่มเข้มหัสวี และสาวหลินมาลิน มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 ที่เรียกว่าเป็นนางเอกป้ายแดงใหม่ๆ สดๆ ซิงๆ และถูกจับตามองว่าเป็นนางเอกคนล่าสุดของหนุ่มเข้มหัสวีค่ะ จากนี้ค่ะก็ยังมีนักแสดงอีกหลายคนที่มาเข้าร่วมพิธีบวงสรวงอย่างคับคั่งเลยค่ะ
เป็นเรื่องดีครับ ที่เรามาทำภาพยนตร์เรื่อง Why We Love เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผม ซึ่งได้ เข้มกับน้องหลิน และคุณรัตนาวันเป็นผู้อำนวยการสร้าง ครับผม
ความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้
ภาพยนตร์เรื่องนี้เหรอครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้คือปัจจุบันเนี้ย ครอบครัวเราอ่ะ ยุคนี้นะครับ เขาไม่อยากมีลูกกัน ภาพยนตร์เรื่องนี้ เราจะเป็นเขาเรียกอะไรนะครับ ช่วยสารให้คนอยากมีลูก ครับผม เป็นโรแมนติกดราม่าครับผม feel good นะครับ
ทางเรานะคะทางเจ๊ใหญ่นะคะมองว่าความรักนะคะเป็นสิ่งที่ดีงามและเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ ซึ่งเราก็อยากให้ทั้งครอบครัวนะคะคือเป็นระบบเลยนะคะ นอกจากเราจะรักตัวเองแล้วนะคะ เราต้องรักครอบครัวของเราและบุคคลรอบข้างของเรานะคะ ด้วยเหตุและผลนะคะ ก็จะสื่อไปทางภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
มองในเรื่องของแนวโน้มของหนังไทยในปีนี้ยังไงบ้างอะคะ
คือแนวโน้มของหนังไทยนะคะ คือเรามองนะคะมองในแง่บวกนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ คนส่วนใหญ่นะคะกลับมาดูหนังไทยกันมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เรามองเห็นนะคะ แล้วก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด
อยากให้พูดถึงบทบาทตัวละครสำคัญ เข้มก่อน
อ่ะ
เข้มชื่ออะไรนะ มีนใช่ไหมครับเขาอ๋อบวช
มีครับมีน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 
อ๋อเปลี่ยนเป็นมีนแล้วครับเป็นมีนครับก็เป็นหนุ่ม
อ่า
เขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ พัฒนาโปรแกรมแอปพลิเคชันอยู่ตลอดเวลาจนเรื่องมาเกิดตอนได้เจอกับนางเอกครับ แต่ว่าด้วยตัวของมีนเนี่ยเหมือนเขาจะมีปมในเรื่องของครอบครัวหน่อยเพราะว่าเหมือนคุณพ่อเขาเสียไปตั้งแต่เขายังเด็ก ก็เลยด้วยสภาพแวดล้อมในครอบครัวเขาที่ มีพี่ที่เขามีลูกมีหลานแล้วมันรู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะมีลูก แต่พอได้เจอกับนางเอกมันก็ทำให้ความคิดหรือความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
หลิงค่ะเป็นไงบ้างเรื่องนี้
ก็ ลินรับบทน้ำแข็งนะคะ ก็ในเรื่องรับบทเป็นเด็กจบป.โทเป็นอัจฉริยะค่ะ ก็ค่อนข้างเหมาะกับตัวเองนิดนึง <laughs> ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ กับบทมีนก็จะมีปมเรื่องราวในชีวิตครอบครัวเช่นกันค่ะ แต่ว่า
น้ำแข็งลงน้ำแข็ง
บนหนูพูดว่าอะไร
หนูเป็นน้ำแข็ง
หนูเป็นน้ำแข็งค่ะ <laughs> หนูก็มีเรื่องราวในชีวิตเหมือนกัน
เออมีข้าวโพดพระเอก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้องสาวนะคะ ก็เดี๋ยวไปตามดูละกันว่าน้องสาวเป็นอะไร แล้วก็มีเรื่องกับคุณพ่อด้วยค่ะ แล้วก็จนมาเจอกับพระเอกเหมือนกันค่ะ เรื่องราวในชีวิตก็เปลี่ยนไปค่ะ
บิวจากเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
เรื่องนี้ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าได้ร่วมงานกับพี่หลินแล้วก็พี่เข้มค่ะแล้วก็กลับมาร่วมงานกับพี่สำรวยอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยได้ร่วมงานเรื่องมนต์รักลูกทุ่งแล้วไปรอบหนึ่งส่วนตัวละครในภาพยนตร์เรื่องนี้บิวก็เป็นใบข้าวซึ่งเล่นคู่กับน้องเล้งแล้วเราก็เคยร่วมงานกันมาแล้วครั้งหนึ่งเหมือนกันค่ะก็ยินดีมากก็ลองไปรอติดตามกันว่าใบข้าวนะคะในภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นยังไงก็จะมีปมเรื่องราวเหมือนกันน่าจะเกี่ยวข้องกับพี่หลินเหมือนกันสองตัวนี้เรามารอลุ้นกันดูว่าแนวทางเรื่องมันจะเป็นยังไงค่ะ
เล้งค่ะ
ครับ ผมนะครับก็รับบทเป็นเคนโดนะครับ เคนโดเป็นหนุ่มนักเรียนนอกแล้วก็หล่อรวยมากก็ไม่ค่อยก็หยิ่งๆหน่อยครับเพราะรวยเนาะเออแล้วก็จะค่อนข้างเป็นหนุ่มที่มาดเข้ม เป็นค่อนข้างเรียนเก่งด้วยครับ
พี่บอยค่ะเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่คะเรื่องนี้เปิดกล้อง
เร็วๆนี้ครับ น่าจะต้นปีครับ อ่ะ
แพลน
แผนไว้ไปกุมภาครับ
ฉาย เจ๊ใหญ่ฝากหน่อยค่ะ อยากให้ฝาก
ก็ฝากนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ Why We Love นะคะก็ เราจะทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็เรามั่นใจนะคะในตัวนักแสดงของเราแล้วก็ทีมงานของเราทั้งหมดนะคะรวมทั้งคุณสำรวยรักชาติด้วยนะคะ